สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Crazy blox ที่ถูก rework ใหม่นะทั้ง Intro และ Outro และ Animation
Transmission received.
อ๋อ แล้วผมลืมบอกว่ามันไม่ใช่ Animation แต่มันเป็น Kill Animation นะคะเมื่อกี้แค่พูดผิดเฉยๆพอดีมันรีบ
Do you really any escaping?
ซึ่งก็ในคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับนั่นผมจะเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณสองตานะฮะ เออ Crazy blox แล้วก็จะมีโบนัสตอนท้ายคลิปด้วย ไอที่ผมมาเล่นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ไม่ใช่เลยนะเซิร์ฟผู้เล่นเก่าแม่งล่าเล่นยากชิบหายเลยไอชิก ส่วนถ้าใครสงสัยว่าทำไมเออเชลสกี้มันไม่มี Animation Kill นะ มันก็ไม่มีอ่ะ
<laughs> What are you doing here? Cease your movement.
ก็อันนี้จะเป็น Animation Kill ใหม่นะฮะ ซึ่งผมชอบมากไอ้เหี้ย
Cease your movement. What are you doing here? Feel the dark side I You can't sidestep fate.
เชี่ยแม่งเงินฟรีเอาเลยไอ้เหี้ย
Feel the dark side. Cease your movement. Your hair reminds me of the times. You're the last escape.
ทุกคนสงสัยไหมฮะทำไมมันปั่นเครื่องแล้วทำไมผมไม่ฆ่ามันสักทีเฉลยครับ เพื่อนกูเองไอ้สัส ก็นี่เอ่อจะเป็น outro อันใหม่นะฮะ ซึ่งก็ชอบไหมก็ชอบแหละ เออพอๆกับ intro เลยแหละ แล้วก็ Kill Animation ซึ่งก็ เออก็ก็รอบนี้เต้นบีฮอมอ่ะ
Distress.
ซึ่งก็เออเสียงในคลิปอาจจะช้ากว่าคลิปหน่อยนะครับ ไม่รู้ทำไม
You drown. Comms check. Cease your movement. Monitoring movement. Halt. Halt. Monitoring movement. Your hair reminds me of the TARDIS. Cease your movement. Feel the dark side virus. Halt. Any escapers? Feel the dark side virus. Halt. Feel the dark side virus. Try cutting corners with me. Reminds me of the TARDIS.
เชี่ยเอ้ยรอบนี้ปิงเยอะชิบหาย